สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่จิ๋มจะพาทุกคนนะคะ มาปลูกบอนสีแบบง่ายๆให้ง่ายให้สวยตลอดติดเร็วๆนะคะ ใช้สิ่งนี้นะคะ กากกาแฟค่ะ กากกาแฟเขาก็จะมีทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม มีแคลเซียมนะคะ ดึงไนโตรเจนลงสู่ดินเนาะทำให้พืชแข็งแรงโตเร็วนะคะเรื่องรากโรครากเน่าโคนเน่านะคะกำจัดแมลงไล่แมลงเพราะว่ากาแฟนี่เขาจะมีคาเฟอีนแมลงจะไม่ค่อยชอบเขาจะไม่ค่อยเข้ามาใกล้นะคะไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมก็บำรุงรากบำรุงต้นบำรุงดอกค่ะทุกคนใส่ลงไปเลย1-2 กำมือนะคะผมดินปลูกนี่ทำให้พืชโตเร็วแข็งแรงมากๆเลยนะคะปูนขาวนะปูนขาว 1-2 ช้อนทำจากเปลือกหอยบดนะคะ ป้องกันโรคทำให้พืชแข็งแรง แล้วก็ยังช่วยปรับสภาพดินด้วยนะคะทำให้ดินดีค่ะ ปรับความเป็นกรดด่างนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าเลยค่ะ ให้ทั่วเลย แล้วก็นำลงกระถางปลูกได้เลยค่ะทุกคน ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ดินหมักใบก้ามปูเขามีธาตุสารอาหารอยู่แล้วนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะเจริญเติบโตเร็วค่ะ